กัจจัง กัจจังเล่นอะไรคะ เออหนูเล่นอันนี้เหรอลูกโอ้ เขาเล่นไงลูกเข้าไปนั่งข้างใน แม่ว่าหนูอยากได้รถแล้วแน่ๆเลยเดี๋ยวถ้าเขาขายรถแม่จะซื้อรถให้หนูนะ รถแล้วก็เอาเท้ายันยันไปแล้ว
นี่เราก็จะไม่ไหน เนี่ยกระมงมงไว้ละ
หนูต้องอยากได้ลูก แม่ดูละ
ย่างมันเป็นบรรยากาศ
ลูก
เย็นเย็นลูกกันเลย
<laughs> หนูอยากได้ใช่ไหมลูก โอเค เดี๋ยวเขาขายแม่ซื้อให้เลยเอาเหมือนรถพี่แทคาน่ะนะน้องละนั่งแล้วก็เข็นเข็นไปแล้วเนาะ โอเคไหม โอเคไหมคะ แน่นๆเลยโอ้แน่นๆเลย โอ้ โอ้เดี๋ยวแม่บอกพ่อให้เนาะ เรากำลังไปหาตังค์เลย ได้ยายอยากได้แน่นๆเดี๋ยวแม่หาแน่นๆให้ <laughs> วันนี้วันนี้น้องกระจังขึ้นรถก่อนหมูเพราะกลัวไม่ได้ไป <laughs> เพราะกลัวไม่ได้มาหาพ่อเหรอลูก หนูไปนั่งรอแม่ที่รถเลยแม่ขนของยังไม่เสร็จเลยไม่รู้ อ่ะขึ้นขึ้นแน่นๆเลยลูก อ่ะเดี๋ยวโอ้แน่นๆเลย โอเคเดี๋ยวแม่ซื้อให้เลย เออหนูคิดว่ามันเป็นรถหนูก็เลยเล่นแน่นๆ <laughs> หนูอยากได้แน่นๆอ๋อเดี๋ยวแม่หาตังค์ก่อนเนาะแม่กับพ่อหาตังค์ก่อนเนาะ หนูอยากได้แน่นๆนะคะ ระวังมันทับเท้าลูกมันจะทับเท้าเอาวางลูกเอาวาง โอเค มันไม่ขี่สิลูกมันขึ้นเขาเข้าไปเลยเข้าไปเล่นยังไงแน่นๆหนูก็ทำท่าเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามาแน่นๆอ่ะลูก โอเค ของมีบเล่นได้ลูกค่อยเนี่ย มากเล่นอย่างแปลกๆเอ้ยเอาเอา เอาขึ้นมาบัดนี้ มันลากบ่ได้เลยลูกเอาขึ้นมาข้างบนน่ะ เอาขึ้นมา ระวังนะลูกระวังนะ เออเออที่นอนก็เป็นของเล่นบัดนี้เอาเอา เอาเอาไปให้ยายไปไปให้ยายนั่งไป เอาไปให้ผู้ป่วยคนนั้น
ไม่ตลก
เอาไปให้ยายนั่ง ผู้ป่วยไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำไกลแล้ว
อ่ะเชิญค่ะ เชิญขึ้นเลยค่ะ
หนูงงใช่ไหมมันคืออะไร ที่เบรกอึไงลูก